ทำไมคนไทยไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษ ผมคิดว่าเพราะคนไทยอาย แล้วก็ไม่กล้าแสดงออกครับ เพราะว่าอาจจะพูดผิดไปฝรั่งจะหัวเราะเยาะไหมหรืออะไรหรือเปล่าประมาณนี้ว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่าครับ
อ๋อ
Is a beef better you drink with the red wine? Very good, yeah.
Oh, okay. Sure.
It's the white wine that's only the seafood, the better for the seafood.
Ah, okay.
Okay.
Yeah.
Ah,
We'll take the red wine then.
okay, thank you.
โอเคครับเมื่อก่อนเราเป็นแค่เด็กล้างจานคนหนึ่งเดือน3,800 ตอนนี้เราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้และมีพร้อมทุกอย่างทั้งรถทั้งบ้านซื้อได้ตัวเองหมดก็คือภาษาอังกฤษช่วยเราจริงๆถ้าเริ่มเรียนนี่จบแค่ม.3
ครับ
แล้วผมก็ศึกษาด้วยตัวเองว่าอะไรเป็นยังไงคำนี้มาจากไหน เพราะว่าเราทำงานร่วมกับฝรั่ง ฝรั่งก็พูดมาเราอยากเข้าใจว่า เอ๊ะเขาพูดอะไรมา เพราะว่าเขาถ้าเราเข้าใจเขาเขาก็คงจะอธิบายเราได้ว่าเขาต้องการอะไร
ก่อนที่จะทำงานกับฝรั่งสนใจภาษาอังกฤษไหมหรือว่าอันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้หันมาสนใจภาษาอังกฤษ
จริงๆไม่ได้สนใจตรงนั้นนะ แต่ว่าที่อยากรู้เพราะว่าเวลาเขาว่าเรา เอ๊ะคำที่เขาว่าเราเนี่ยมันเป็นคำอะไรนั่นคืออะไร แล้วเราอยากจะรู้ว่าทำไมเหรอเขาว่าเพราะอะไรเราจะได้แก้ปัญหาจุดนั้น เพราะบางทีเราแก้ปัญหาได้เขาคงจะไม่ว่า หรือเขาอาจจะโอเค อธิบายเราฟังว่าเพราะอะไร
ครับ
ครับ
แล้วคิดว่าภาษาอังกฤษมันยากยังไงบ้างครับ
มันก็คำบางคำใกล้เคียงกันครับเวลาฝรั่งพูด แต่ว่ายังนึกว่าชาติหนึ่งคำคำเดียวกันอาจจะเสียงเพี้ยนกันไป
อืม
ไม่เหมือนกันครับแต่ว่าต้องศึกษานิดนึงว่าเออเขาพูดมาคำนี้คืออะไรแน่
ใช่ ก็จะมีคำพ้องเสียงเยอะนะฮะแบบพวกเช่นจะพูดเนี่ย
ครับ
right นะฮะ R I G H T right
ครับ ครับ
เขียนก็ write เหมือนกัน W R I T E
ใช่ครับ
แล้วก็ R I G H T ก็ยังแปลว่าสิทธิก็ได้หรือแปลว่าถูกต้องก็ได้ครับมันก็เยอะนะครับพอมาเปลี่ยนเป็นตัว
ครับ
L ก็เป็น light เปิดไฟอย่างเงี้ยนะ light right มันก็เลยกลายเป็นปัญหาสำหรับคนไทยบางคนในการออกเสียงนะครับแต่ก็
ครับ อ่า
ถ้าฝึกก็เดี๋ยวมันง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับผมใช่ ครับ
ทีนี้อยากจะถามว่าคุณบังมีวิธีฝึกภาษาอังกฤษยังไงบ้างครับ
ก็เรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนว่าสมมุติว่าทางฝรั่งเขาพูดมาเนี่ยคำนี้คืออะไรเราเขาพูดคำนี้บ่อยๆเนี่ยเราก็เลยไปเปิด dictionary ดูว่ามันคืออะไรแล้วอย่างเช่นเวลาที่แบบดูหนังจะดูหนังแบบเป็นซาวด์แทร็กแล้วเวลาที่พูดเป็นบทพากย์ขึ้นมาจะมีภาษาไทยกำกับเราก็จะเปิดดูแบบช้าๆนิดนึงว่าความหมายคืออะไรคำนี้คำใหม่ๆแปลก
ผมว่าหลายคนที่เรียนภาษาอังกฤษอยู่เนี่ยอาจจะมองข้ามวิธีง่ายๆแบบนี้นะครับก็คือเราต้องซื้อพจนานุกรมขนาดพกพาหรือว่าพจนานุกรมอะไรสักอย่างนะฮะมาเปิดดูศัพท์บ่อยๆนะครับเราจะได้เรียนรู้ศัพท์ที่อยากรู้ด้วยนะครับหรือว่าศัพท์ที่เจอในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับก็ทำต่อๆไปเดี๋ยวจะเก่งขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับ
ๆครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม
แล้วช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาในร้านพูดยังไงกับเขาบ้าง
ก็คือถ้าลูกค้าเข้ามาในร้านก็ Hi, good afternoon, good morning. Hi, good afternoon. What I can get for you today?
Yes, a friend recommended this place that you had the best beef in town.
Yes, sure.
What would you recommend?
What you want to eat is we have the diet beef.
Yeah, I'd like marbled steak, something Yeah,
Yeah, we have.
yeah.
I think it's a rib eye, tenderloin and T-bone. กูถามลูกค้าไปว่า เอ๊ะ วันนี้คุณต้องการอะไรไหม ให้มีอะไรฉันช่วยหรือเปล่า โอเค แล้วก็ ประมาณว่า today we have special beef for you 45 day 90 day หรือว่า for beef ก็คือว่าเนื้อเนี่ยเรามีตัวนี้นะ วันนี้นะ special เรามี 45 วัน 90 วัน เป็น rib eye tenderloin อะไรประมาณนี้ครับ
เอาละครับ เรามาดูรูปประโยคที่ใช้ในการทักทายลูกค้าในร้านขายเนื้อนะครับ เริ่มจากการพูดว่า good afternoon สวัสดีตอนบ่ายนั่นเองครับ good afternoon good afternoon แล้วก็ถามว่ารับอะไรดีครับ ก็คือ what can I get for you? What can I get for you? What can I get for you? อาจจะต่อท้ายประโยคด้วยคำว่า sir ก็คือท่านนะครับ ก็คือผู้ชายนะครับ What can I get for you, sir? หรือถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ก็ใช้คำว่า madam แล้วก็ย่ออีกทีเป็น ma'am ก็ได้ครับ What can I get for you, ma'am? What can I get for you today? วันนี้รับอะไรดีครับ What can I get for you today? ต่อไปนะครับ มาดูรูปประโยคที่ใช้ในการสั่งซื้อเนื้อสเต็กนะครับ We have we have ก็คือเรามี เช่น we have beef, pork and seafood. We have เรามี beef เนื้อวัว pork เนื้อหมู and seafood อาหารทะเล
What you want to eat is we have the diet beef.
Dried aged meat. What's that?
The beef we put in the big cold room and we chill in that 45 day to 120 day. Yes. It's when you eat 120 days, the beef is very soft and nice. Yes.
Okay. Yeah, I'll take the 90-day one, ribeye.
How many gram you want?
I think 300 gram, yeah?
โอเค
เนื้อไดเอทเป็นยังไงเหรอครับ
ครับ เนื้อไดเอทนี่คือเราจะเป็นเนื้อที่ตัดออกมาจากตัวเนื้อวัวเสร็จ เราจะมาพักทิ้งไว้ก่อน แล้วก็จะมาเข้าห้องที่เป็นห้องอุณหภูมิ 10 องศาแต่ไม่ให้ติดลบครับ แล้วก็พักไว้ตามเวลาที่ระยะเวลาเราต้องการ 45 วัน 90 วัน หรือ 120 วัน เพราะจะมีการช่วยเพิ่มไขมันในการที่เนื้อเป็นเลือดได้จะกลายเป็นไขมันแทนครับ
ครับ ถ้าจะบอกว่ามีเนื้อวัวหลายแบบนะครับ ก็พูดว่า we have different cuts of beef.
We have different cuts of beef. สังเกตการออกเสียงคำว่า different สามารถพูด 3 พยางค์ได้ different แต่ที่นิยมนะครับคือ 2 พยางค์นะครับ different different. We have different cuts of beef. หรือถ้าจะบอกว่าเรามีเนื้อวัวแบบบ่มแห้งนะครับ ก็จะพูดว่า We have dry aged beef. Dry aged beef ก็คือเนื้อวัวแบบบ่มแห้งนั่นเองครับ Dry อย่าลืมครับมี d มี r dry ถ้าเราพูด die แปลว่าตายนั่นเองครับ อันนี้คือ ดอรอ dry dry aged beef. We have dry aged beef. ต่อไปอาจจะถามว่าคุณต้องการชิ้นไหนนะครับ พูดง่ายๆนะครับว่า Which one do you want? หรือ Which one would you like? Which one would you like? ต่อไปอาจจะถามเขาว่าคุณต้องการลองชิ้นไหนนะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับว่า Which one do you want to try? Which one do you want to try? เสร็จแล้วจะแนะนำเลยนะครับว่าลองกินริบอายดูนะครับ ก็คือ You can try the rib eye cut หรือ You can try the rib eye. You can try the rib eye. หรือถามเลยนะครับ Do you want to try the rib eye? Do you want to try the ribeye cut? จากนั้นอาจจะถามเขาว่าคุณต้องการสเต็กใหญ่ขนาดไหนก็คือ How big of a steak do you want? How big of a steak do you want? มาดูรูปประโยคที่ใช้สำหรับการทักทายลูกค้าในร้านขายเนื้อ Good afternoon. Good afternoon. What can I do for you, sir? What can I do for you, sir? What can I get for you, sir? What can I get for you, sir? What can I get for you, ma'am? What can I get for you, ma'am? What can I get for you today? What can I get for you today? We have beef, pork, and seafood. We have beef, pork, and seafood. We have different cuts of beef. We have different cuts of beef. We have dry-aged beef. We have dry-aged beef. Which one would you like? Which one would you like? Which one do you want to try? Which one do you want to try? You can try the ribeye cut. You can try the ribeye cut.